ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันเสาร์วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่อง เช็คเปล่าจากพระเจ้า และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น ฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่ง พี่น้องคะ จงจินตนาการว่ามีใครบางคนซึ่งเป็นคนร่ำรวยมากที่คุณรู้จักมอบเช็คที่ลงนามแล้วให้คุณและพูดว่า กรอกจำนวนเงินที่คุณต้องการลงไป พระเจ้าให้เช็คเปล่าแก่ซาโลมอนโดยถามว่าเจ้าต้องการอะไร ซาโลมอนขอสติปัญญาและความเข้าใจ อยู่ในพระธรรม หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่สาม ข้อที่แปดถึงข้อที่เก้า พระเจ้าไม่ได้ส่งทูตสวรรค์ลงมาเพื่อทำให้ซาโลมอนฉลาด ทั้งหมดที่พระองค์ตรัสคือ ซาโลมอนเจ้ามีแล้ว ทันทีที่พระเจ้าตรัสคำเหล่านั้น ซาโลมอนก็กลายเป็นอย่างที่พระเจ้าตรัส นับเป็นพระพรอย่างยิ่งที่ได้ยินพระเจ้าและได้รับพระคำของพระองค์ พระคำของพระองค์ที่ส่งมาถึงคุณในเวลาใดๆ ในชีวิตเกี่ยวกับสถานการณ์ใดๆ คือทั้งหมดที่คุณต้องการ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ ยี่สิบ พระองค์ตรัสว่า ถ้าพวกท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเมล็ดหนึ่ง พวกท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเคลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเคลื่อนไป และสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพวกท่านจะไม่มีเลย คุณเห็นสิ่งนั้นไหม พระองค์เพิ่งบอกคุณว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ นั่นเป็นเช็คเปล่าจากพระเจ้าที่รอขึ้นเงิน สิ่งที่คุณต้องทำคือกรอกในช่องว่าง เช็คได้รับการลงนามแล้ว ลงนามเมื่อใด มีการลงนามเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาประทับในหัวใจของคุณ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบสาม ฉบับ เอ็ม เอส จี พระคัมภีร์กล่าวว่า ในพระคริสต์เมื่อคุณได้ยินความจริงและเชื่อในสิ่งนั้น ข้อความแห่งความรอดของคุณ คุณจะพบว่าตัวเองเป็นอิสระที่บ้าน ถูกลงนาม ถูกประทับตา และถูกปลดปล่อยโดยพระวิญญาณ ดังนั้นจึงได้ถูกลงนามแล้ว พี่น้องคะ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะกรอกตัวเลขลงไป แต่ด้วยวิธีใดล่ะ ด้วยปากของคุณ พระคัมภีร์กล่าวไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบห้า ข้อที่หนึ่งว่า ลิ้นของข้าพเจ้าเหมือนปากกาของอาลักษ์ผู้ชำนาญ คุณกรอกคำในช่องว่างด้วยการพูด ขณะที่คุณเป่าประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อ โดยเห็นด้วยกันกับพระเจ้า คุณกำลังเขียนด้วยพระวิญญาณ คุณกำลังเรียบเรียงเรื่องที่ดี ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง ถ้าชีวิตค่อนข้างลำบาก และคุณพบว่าตัวเองกำลังดิ้นรน นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้กรอกคำในช่องว่าง เช็คได้รับการลงนามแล้ว หมายความว่าคุณได้รับอนุญาต ไม่ต้องรออีกต่อไป จงเริ่มพูดและดูชีวิตของคุณเปลี่ยนจากพระสิริสู่พระสิริ ฮาเลลูยา ให้เราประกาศถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันยอมรับความเป็นจริงและตัวตนใหม่ในพระคริสต์ ฉันเป็นผู้ที่พระเจ้าตรัสว่าฉันเป็น นั่นคือบริสุทธิ์ ไร้ที่ติและไร้ข้อตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์ ฉันบังเกิดมาจากเมล็ดพันธุ์แห่งพระคำของพระเจ้า ที่ไม่มีวันเสื่อมสลาย ฉันไม่สามารถถูกเอาชนะได้ และไม่สามารถถูกทำลายได้ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าคือชีวิตของฉัน ธรรมชาติแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าอยู่ในวิญญาณของฉัน และฉันดำเนินชีวิตอย่างมีอำนาจเหนือสภาวะการต่างๆของชีวิต ฮาเลลูยา พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราว่าเรามีพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่มาจากพระเจ้า คือการที่เราได้รับพระพรผ่านทางพระคำของพระเจ้าทุกวัน พี่น้องคะ พระคำที่มาถึงเราในทุกๆวันนี้เป็นพระคำที่เป็นพระพรของพระเจ้า เป็นพระคำแห่งสติปัญญา เมื่อใครก็ตามที่แสวงหาและได้ยินพระคำของพระเจ้า วันนี้พระเจ้าปรารถนาให้คุณที่จะคิดตาม พูดตาม และทำตามพระคำของพระเจ้า เพื่อชีวิตของคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงไป หากมีผู้หนึ่งผู้ใดในที่นี่ หากคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้นยากลำบาก และต้องใช้ความดิ้นรนในชีวิตอย่างมากมาย วันนี้พระเจ้าบอกกับคุณว่า จงแสวงหาพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ คุณจะได้รับปัญญาแห่งการใช้ชีวิตที่ดียอดเยี่ยม และคุณจะรู้ว่าคุณจะต้องพูดสิ่งใด หรือทำสิ่งใด เพื่อชีวิตของคุณจะสำแดงความบริบูรณ์ ความรุ่งเรืองของพระองค์ที่เป็นจริงเสมอสำหรับผู้ที่เชื่อนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์